หัวช้างเมืองหงส์ดงแดงน้ำใส โคกลามแดนศิวิไล ป่าสังดงกลางน้องผือ อีงองลิ้นฟ้าดูน้อยสีโคตรระบือ องค์พระปิยประธานชื่อสืบคล้องกันนามเท้าพรหม จตุชื่อเดิมตำนานเล่าว่าพระรัตนวงศา เจ้าเมืองสุวรรณภูมิตั้งบ้านเมืองหงส์ขึ้นต้องตรสุวรรณภูมิบ้านเมืองวิไลงามรุ่งสวยล้ำปรางกูเล่าขาน น้ำห้วยกุดแดงแหล่งนี้ลือชื่อน้ำใสสมคำล่ำลือเหมือนหนึ่งความงามน้ำใจ เสียนโคชสารงามล้ำหลักเมืองคำใจ อีกหนึ่งวัฒนธรรมยิ่งใหญ่สุขใจเมืองพรหมพิมาน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภาจตุรพักตรพิมานนีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภาจตุรพักตรพิมานนีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน
เรียนท่านรอง ผู้ที่ใช้ นายอำเภอจตุรพักตรพิมาน กับผมนายสมาน วันไดยศรี ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ในนามผู้จัดงานวันตั้งเมืองพระราชทานจตุรพักตรพิมาน เมืองพรหม ประจำปี 2568 ขอขอบคุณ ท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ อำเภอจตุรพักตรพิมาน ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอ ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรภาคเอกชน พ่อค้าคหบดี และประชาชนชาวอำเภอจตุรพักตรพิมาน กำหนดจัดงานวันตั้งเมืองพระราชทานจตุรพักตรพิมาน เมืองพรหม ขึ้นในระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 ณ บริเวณอนุสาวรีย์พระธาดาอำนวยเดช เพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอจตุรพักตรพิมาน ได้ร่วมกันสักการะบูชาพระธาดาอำนวยเดชผู้สร้างเมือง และเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่พระธาดาอำนวยเดชเจ้าเมืองจตุรพักตรพิมานคนแรก และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชาวจตุรพักตรพิมานให้อยู่เย็นเป็นสุข ประวัติอำเภอจตุรพักตรพิมานพอสังเขป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงโปรดเกล้าให้ยกบ้านเมืองหงส์เป็นเมืองจตุรพักตรพิมาน เมื่อวันจันทร์ขึ้น 12 ค่ำเดือน 7 ปีมะแม จัตวาศก พ.ศ. 2425 และในหลวงพงษ์พิทักษ์ ท้าวพรหม บุตรชายพระรัตนวงศา ท้าวคำสิงห์ เจ้าเมืองสุวรรณภูมิคนที่ 12 เป็นพระธาดาอำนวยเดช ต้นสกุลสุวรรณธาดา เป็นเจ้าเมืองคนแรก และเป็นอำเภอเมือง พ.ศ. 2440 ประวัติพระธาดาอำนวยเดช พระธาดาอำนวยเดช มีนามเดิมว่าพรหม เป็นบุตรของพระรัตนวงศ์ ท้าวคำสิงห์ เจ้าเมืองสุวรรณภูมิ ลำดับที่ 12 กับย่าแม่โซนแป้ เกิดปีระกา เดือน 9 พ.ศ.
2495 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ในขณะที่บิดาดำรงตำแหน่งเป็นอุปฮาดเมืองสุวรรณภูมิ ในปีพ.ศ. 2413 ขณะมีอายุได้ 18 ปี บิดาได้ส่งไปถวายตัวเป็นมหาดเล็ก เพื่อเรียนวิชาการเมืองการปกครอง ในพระบรมมหาราชวัง ในสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจึงได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นท้าวมหาชัยตำแหน่งราชบุตรเมืองสุวรรณภูมิ ในปีพ.ศ. 2415 ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็น หลวงพรหมพิทักษ์ พรหม ตำแหน่งอัครวงศ์เมืองเกษตรวิสัย ในปีพ.ศ. 2420 ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นอัครฮาดเมืองเกษตรวิสัย ปีพ.ศ. 2425 ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นพระธาดาอำนวยเดชเจ้าเมืองจตุรพักตรพิมาน ขึ้นกับเมืองสุวรรณภูมิ เมื่อวันจันทร์ขึ้น 12 ค่ำเดือน 7 ปีมะเมีย จัตวาศกจุลศักราช 1244 ตรงกับวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2425 ในปี พ.ศ. 2440 ได้มีการปฏิรูปการปกครอง โดยแบ่งการปกครองออกเป็น 3 ส่วน คือบริหารราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น เมืองจตุรพักตรพิมานในขณะนั้น จึงได้จัดตั้งเป็นอำเภอจตุรพักตรพิมาน ขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ด มีพระธาดาอำนวยเดชเป็นนายอำเภอคนแรก จนถึงปีพ.ศ. 2455 อายุครบ 60 ปี จึงเกษียณอายุราชการ ได้รับแต่งตั้งเป็น กรมการพิทักษ์ กรมการพิเศษจังหวัดร้อยเอ็ด มีหน้าที่ให้คำปรึกษา ข้อราชการงานเมืองต่างๆแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้มีการตราพระราชบัญญัตินามสกุลขึ้น พระธาดาอำนวยเดชจึงได้รับพระราชทานนามสกุลว่า สุวรรณธาดาได้จารึกในใบ พระราชทานนามสกุลเมื่อวันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2462 ซึ่งคำว่าสุวรรณแปลว่าทอง หรือเชื้อสายมาจากสุวรรณภูมิ ธาดาแปลว่าพระพรหมซึ่งเป็นเทพผู้สร้างโลก ในการจัดงานได้กำหนดให้มีกิจกรรมทำบุญตักบาตร พิธีบวงสรวง รำถวายพระธาดาอำนวยเดช จำนวนนางรำมาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำบลหมู่บ้าน และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วม รำในงานจำนวนทั้งสิ้น 1,141 คน กิจกรรมในภาคบ่ายในเวลา 15 นาฬิกา มีขบวนแห่บั้งไฟโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอจตุรพักตรพิมาน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอจตุรพักตรพิมานได้กรุณากล่าวเปิดงาน วันตั้งเมืองพระราชทานจตุรพักตรพิมาน ในวงเล็บเมืองพรหมประจำปีพ.ศ. 2568 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านสมานมาตาลิศรี ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เขตอำเภอจตุรพักตรพิมาน ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการ ท่านนายกเทศมนตรี ทุกตำบล ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่ง ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ลูกหลานพระธาดาอำนวยเดช ผู้มีเกียรติทุกท่าน และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอจตุรพักตรพิมาน ดิฉัน รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันตั้งเมืองพระราชทานจตุรพักตรพิมาน เมืองพรหม ครบ 143 ปีในวันนี้ การจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการรวมตัวกันสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม เพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอจตุรพักตรพิมานได้ร่วมกันสักการะบูชาพระธาดาอำนวยเดชผู้สร้างเมืองจตุรพักตรพิมาน และเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่พระธาดาอำนวยเดชเจ้าเมืองจตุรพักตรพิมานคนแรก และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนชาวอำเภอจตุรพักตรพิมาน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขความเจริญ ดิฉันขอชื่นชมหน่วยงานจากทุกภาคส่วน องค์กรภาคเอกชน พี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมให้เกิดกิจกรรมสำคัญ เกิดความหลากหลาย ขอขอบคุณชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟขึ้น และ จัดให้มีขบวนแห่บั้งไฟในวันนี้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความสนุกสนาน และเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ขอให้การจัดงานวันตั้งเมืองของเรา สืบต่อไปนะคะ จากที่ท่านปลัดอาวุโสได้กล่าวรายงานว่า วันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ ของทุกปี 29 พฤษภาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันจัดงานวันตั้งเมือง ก็อยากให้ พวกเราพี่น้องชาวอำเภอจตุรพักตรพิมาน เป็นตัวแทนของลูกหลานพระธาดา ปฏิบัติสืบต่อกัน ให้ ยาวนานเท่าที่จะยาวนานได้นะคะ ก็ถือว่าพระธาดาอำนวยเดชเป็นผู้สร้างเมืองนะคะ ทำให้พวกเรา นะคะมีความสุขนะคะ จนมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็อยากให้สืบสานอีกทั้งประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ เป็นประเพณีที่ เราชาวอีสานนะถือปฏิบัติกันเป็นฮีต 12 คอง 14 นะคะ ซึ่งทำมาเป็นประจำทุกปีนะคะ ก็อยากให้ สืบสานกัน ไปจนถึง พวกเรานะคะจะชีวิตจะหาไม่นะคะ แล้วก็ให้ลูกหลานเราได้รู้ได้เห็นนะคะ แล้วก็สืบสานประเพณีอันดีงามนี้ต่อไปนะคะ ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับท่านนายอำเภอลั่นฆ้องชัย
นะครับสัญลักษณ์ของการเปิดงาน
หัวช้างเมืองหงส์ดงแดงน้ำใส โคกลามแดนศิวิไล ป่าสังดงกลางหนองผืออีงองลิ้นฟ้าดูน้อยสีโคตรระบือ องค์พระปิยประธานชื่อสืบคล้องกันนามเท้าพรหม จตุชื่อเดิมตำนานเล่าว่าพระรัตนองศาเจ้าเมืองสุวรรณภูมิตั้งบ้านเมืองห งขึ้นต้องตรสุวรรณภูมิบ้านเมืองวิไลงามรุ่งสวยล้ำปรางกูเล่าขาน น้ำห้วยกุดแดงแหล่งนี้ลือชื่อน้ำใสสมคำล่ำลือเหมือนหนึ่งความงามน้ำใจ เสียนโคชสารงามล้ำหลักเมืองคำใจ อีกหนึ่งวัฒนธรรมยิ่งใหญ่สุขใจเมืองพรหมพิมาน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภาจตุรพักตรพิมานนีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภาจตุรพักตรพิมานนีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หัวช้างเมืองหงส์ดงแดงน้ำใสโคกลามแดนสิวิไล ป่าสังดงกลางน้องผืออีงองลิ้นฟ้าดูน้อยสีโคตรระบือองค์พระปิยประธานชื่อสืบคล้องกันนามเท้าพรหม จตุชื่อเดิมตำเนานเล่าว่าพระรัตนองศา เจ้าเมืองสุวรรณภูมิตั้งบ้านเมืองหงส์ขึ้นต้องตระสุวรรณภูมิบ้านเมืองวิไลงามรุ่งสวยล้ำปรางกูเล่าขาน น้ำห้วยกุดแดงแหล่งนี้ลือชื่อน้ำใสสมคำล่ำลือเหมือนหนึ่งความงามน้ำใจ เสียนโคชสารงามล้ำหลักเมืองคำใจ อีกหนึ่งวัฒนธรรมยิ่งใหญ่สุขใจเมืองพรหมพิมาน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภาจตุรพักตรพิมานนีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภาจตุรพักตรพิมานนีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หัวช้างเมืองหงส์ดงแดงน้ำใสโคกลามแดนสิวิไล ป่าสังดงกลางน้องผืออีงองลิ้นฟ้าดูน้อยสีโคตรระบือองค์พระปิยประธานชื่อสืบคล้องกันนามเท้าพรหม จตุชื่อเดิมตำนานเล่าว่าพระรัตนวงศา เจ้าเมืองสุวรรณภูมิตั้งบ้านเมืองหงส์ขึ้นต้องตรัสสุวรรณภูมิบ้านเมืองวิไลงามรุ่งสวยล้ำปรางกูเล่าขาน น้ำห้วยกุดแดงแหล่งนี้ลือชื่อน้ำใสสมคำล่ำลือเหมือนหนึ่งความงามน้ำใจ เสียนโคชสารงามล้ำหลักเมืองคำใจ อีกหนึ่งวัฒนธรรมยิ่งใหญ่สุขใจเมืองพรหมพิมาน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภาจตุรพักตรพิมานนีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภาจตุรพักตรพิมานนีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หัวช้างเมืองหงส์ดงแดงน้ำใสโคกลามแดนสิวิไล ป่าสังดงกลางน้องผืออีงองลิ้นฟ้าดูน้อยสีโคตรระบือองค์พระปิยประธานชื่อสืบคล้องกันนามเท้าพรหม จตุชื่อเดิมตำนานเล่าว่า พระรัตนวงศา เจ้าเมืองสุวรรณภูมิ ตั้งบ้านเมืองหงส์ขึ้นต้องตระสุวรรณภูมิ บ้านเมืองวิไลงามรุ่ง สวยล้ำปรางกู่เล่าขาน น้ำห้วยกุดแดงแหล่งนี้ลือชื่อ น้ำใสสมคำล่ำลือ เหมือนหนึ่งความงามน้ำใจ เสียนโคชสารงามล้ำหลักเมืองคำใจ อีกหนึ่งวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ สุขใจเมืองพรหมพิมาน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดช ผู้ก่อจตุนิเวศ ขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภา จตุรพักตรพิมานนีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดช ผู้ก่อจตุนิเวศ ขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภา จตุรพักตรพิมานนีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หัวช้างเมืองหงส์ดงแดงน้ำใส โคกลามแดนสิวิไล ป่าสังดงกลางน้องผือ อีงองลิ้นฟ้า